บุคคลที่สร้างคุณงามความดี บุคคลทั้งหลายนี้เรียกว่ากลัวตาย คนกลัวตายดี คนไม่กลัวตายไม่ดี เพราะคนที่ไม่กลัวตายนี้ยังเรียกว่าหลงดี จะไม่สร้างความดีไว้ คนที่มีความกลัวตาย เรียกว่าบุคคลผู้นั้นมีความละอายต่อบาป คนที่มีความละอายต่อบาป แสดงว่ามีเทพเทวดาผู้มีศีลมีธรรมคุ้มครองดวงจิต และกายสังขาร ให้น้อมนำให้พามาหาประโยชน์ เพื่อท่านก็ยังได้ประโยชน์ เทพเทวดาที่คุ้มครองตัวของโยม ก็เรียกว่าบรรพชน บรรพบุรุษ บิดามารดาตาทวดของโยม ดังนั้น ทำอะไรแล้ว ขอให้โยมเจริญจิตเมตตา แผ่เมตตาจิตให้เทพเทวดา เทพพรหมทั้งหลายทุกชั้นฟ้า บิดามารดาตาทวดทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่เป็นสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกรูปทุกนาม ทุกดวงจิต ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม การอธิษฐานแผ่เมตตาแบบนี้ เรียกว่าจะทำให้จิตของโยมนั้นตั้งมั่นอยู่ในความเมตตา คนที่มีเมตตาแล้ว ย่อมสามารถทำลายไฟโทสะได้ แม้ทำลายไม่หมดก็ทำให้เหลือน้อย อะไรที่มันมีน้อย ย่อมควบคุมได้ อะไรที่มันมีมาก
ย่อมควบคุมไม่ได้